อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่4จุลวรรคเล่ม1ว่าด้วยธรรมขันธกรรมขันธกะ กันที่7คัมภีร์จุลวรรคว่าด้วยกรรมขันธกะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจหังเกหิภิกขเวสมนาคตัสสะภิกขุโน อากังคมาโนสังโฆปฏิสารานิยกัมมัง กะไรยะทิหีนังอาลาภายะปริสกติทิหีนัง อนาถายะปริสกติทิหีนังอนาวาสายะปริสกติทิหีอโกสติปริภาสติทิหี ทิหีหิ เทเทติติณ บัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงคัมภีร์จุลวรรคกันที่7ว่าด้วยกรรมขันธกะ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า <coughs> สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อสงฆ์จำนงก็ทำปฏิสาราณียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้าได้ องค์ห้านั้นคือภิกษุตะเกียกตะกายเพื่อไม่ให้คฤหัสถ์ทั้งหลายได้ลาภหนึ่งตะเกียกตะกายเพื่อไม่ให้ เป็นประโยชน์แก่คฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่งตะเกียกตะกายเพื่อไม่ให้คฤหัสถ์ทั้งหลายอยู่ได้หนึ่ง คำว่าคฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่งทำให้คฤหัสถ์ทั้งหลายแตกกันหนึ่งด่าว่าไม่ใช่คำว่าด่าว่าคฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่งทำให้คฤหัสถ์ทั้งหลายแตกกันหนึ่ง ยังมีองค์ห้าอื่นอีกคือภิกษุติเตียนพระพุทธเจ้าให้คฤหัสถ์ทั้งหลายฟังหนึ่งภิกษุติเตียนพระธรรมเจ้าให้คฤหัสถ์ทั้งหลายฟังหนึ่งภิกษุติเตียนพระสังฆเจ้าให้คฤหัสถ์ทั้งหลายฟังหนึ่ง ขู่ดูหมิ่นคฤหัสถ์ทั้งหลายด้วยคำหยาบคายหนึ่ง ไม่ทำการรับปากคำที่ชอบธรรมให้เป็นจริงแก่คฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง ยังมีองค์ห้าอื่นอีกซึ่งควรทำแก่ภิกษุห้าจำพวกคือ พวกตะเกียกตะกายเพื่อไม่ให้คฤหัสถ์ทั้งหลายได้ลาภหนึ่งจำพวกที่ตะเกียกตะกายเพื่อไม่ให้เป็นประโยชน์แก่คฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่งจำพวกที่ตะเกียกตะกายเพื่อไม่ให้คฤหัสถ์ทั้งหลายอยู่ได้หนึ่งจำพวกที่ด่าว่าคฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง จำพวกที่ทำให้คฤหัสถ์ทั้งหลายแตกกันหนึ่งยังมีอีก5จำพวกคือจำพวกที่ติเตียนพระพุทธเจ้า ให้คฤหัสถ์ทั้งหลายฟังหนึ่งจำพวกที่ติเตียนพระธรรมเจ้าให้คฤหัสถ์ทั้งหลายฟังหนึ่ง จำพวกที่ติเตียนพระสงฆ์เจ้าให้คฤหัสถ์ทั้งหลายฟังหนึ่งจำพวกที่ขู่ที่ดูหมิ่นคฤหัสถ์ทั้งหลายด้วยคำหยาบคายหนึ่งไม่รับปากคำอันชอบธรรมให้เป็นจริงแก่คฤหัสถ์ทั้งหลายหนึ่ง จบหมวด5อันแจกเป็น4 5พวกซึ่งว่าด้วยความจำนงเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุที่ถูกสงฆ์ทำปฏิสารานิยกรรมแล้วต้องประพฤติตัวให้ดี การประพฤติตัวให้ดีนั้นคือไม่ต้องให้อุปสมบทหนึ่งไม่ต้องให้นิสัยหนึ่งไม่ต้องให้สามเณรปฏิบัติหนึ่ง ไม่ต้องยินดีต่อการรับสอนนางภิกษุณีหนึ่งถึงรับแล้วก็ไม่ต้องสอนนางภิกษุณีหนึ่ง ถูกสงฆ์ทำปฏิสารานิยกรรมด้วยอาบัติใด ไม่ต้องอาบัตินั้นอีกหนึ่งไม่ต้องอาบัติอื่นที่คล้ายกันหนึ่งไม่ต้องอาบัติอื่นที่หนักกว่านั้นหนึ่ง ไม่ได้ติเตียนกรรมหนึ่งไม่ติเตียนกรรมหนึ่ง ไม่ติเตียนภิกษุผู้ทำลายเอาไปละไม่ติเตียนภิกษุทั้งหลายผู้ทำกรรมหนึ่งไม่ห้ามอุโบสถของภิกษุปกติหนึ่งไม่ห้ามปวารณาของภิกษุผู้โจทย์ให้เป็นผู้ที่ตนควรว่ากล่าวหนึ่งไม่ว่ากล่าวผู้ใดหนึ่งไม่ขอโอกาสโจทย์ผู้ใดหนึ่งไม่โจทย์ผู้ใดหนึ่งไม่ให้ผู้ใดระลึกถึงความผิดหนึ่งไม่ยุภิกษุทั้งหลายให้ทะเลาะกันหนึ่งจบวัด18ในปฏิสารานิยกรรมเพียงเท่านี้ ครั้งนั้นสงฆ์ได้ทำปฏิสารานิยกรรมแก่พระสุธรรมภิกษุ คือให้ขอขมาโทษต่อคฤหปฏิตะคฤหบดีแล้ว พระสุธรรมภิกษุที่สงฆ์ทำปฏิสารานิยกรรมนั้นได้ไปถึงมัชฌิกาสันดนครแล้วก็เก้อ ไม่อาจขอขมาจิตตคฤหบดีได้ได้กลับมาสู่กรุงสาวัตถีภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวว่าท่านสุธรรมได้ขอขมาจิตตคฤหบดีแล้วหรือ พระสุธรรมตอบว่าข้าพเจ้าไปถึงมัชฌิกาสันดนครแล้วก็เก้อไม่อาจขอขมาจิตตคฤหบดีได้ ภิกษุเหล่านั้นจึงกราบทูลเนื้อความนั้นแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้น สงฆ์จงส่งอนุทูตไปกับพระสุธรรมภิกษุให้ขอขมาโทษจิตตคฤหบดี คือสงฆ์ต้องทำอย่างนี้ครั้งแรกต้องขอภิกษุก่อนครั้นขอแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถต้องประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยคำว่าขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า พอสงฆ์พร้อมกันแล้วสงฆ์ต้องให้ภิกษุชื่อนี้เป็นอนุทูต แก่พระสุธรรมภิกษุ เพื่อให้ขอขมาจิตตคฤหบดีอันนี้เป็นญัตติ ขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าสงฆ์กำลังให้ภิกษุชื่อนี้เป็นอนุทูตแก่พระสุธรรมภิกษุ เพื่อให้ขอขมาโทษต่อพระจิตตคฤหบดี การให้ภิกษุผู้เป็นอนุทูตแก่พระสุธรรมภิกษุสมควรแก่ท่านผู้ใดขอให้ท่านผู้นั้นนิ่งอยู่ไม่สมควรแก่ท่านผู้ใดขอให้ท่านผู้นั้นพูดขึ้น เป็นอันว่า สงฆ์ได้ให้ภิกษุชื่อนี้เป็นอนุทูตแก่พระสุธรรมภิกษุเพื่อให้ขอโทษจิตตคฤหบดีสงฆ์ก็เห็นชอบด้วยแล้วเพราะฉะนั้นสงฆ์จึงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าขอจำเรื่องนี้ไว้โดยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระสุธรรมภิกษุนั้นต้องไปที่มัชฌิกาสันตนครพร้อมกับภิกษุผู้เป็นอนุทูตแล้วขอขมาโทษจิตตคฤหบดีว่า ดูก่อนคฤหบดีขอท่านจงอดโทษเถิดอาตมาขอให้ท่านเลื่อมใสดังนี้ ถ้าเมื่อกล่าวอย่างนี้คฤหบดีอดโทษก็เป็นการดีถ้าไม่อดโทษภิกษุผู้เป็นอนุทูตต้องกล่าวว่าขอท่านจงอดโทษแก่ภิกษุนี้เถิดคฤหบดี ภิกษุนี้ขอให้ท่านเลื่อมใสดังนี้ ถ้าเมื่อกล่าวอย่างนี้คฤหบดีนั้นอดโทษก็เป็นการดีถ้าไม่อดโทษภิกษุผู้เป็นอนุทูตต้องกล่าวว่าขอท่านจงอดโทษแก่ภิกษุนี้ตามคำของ สงฆ์เถิดถ้าเมื่อกล่าวอย่างนี้คฤหบดีนั้นอดโทษก็เป็นการดี ถ้าไม่อดโทษภิกษุผู้เป็นอนุทูตต้องให้พระสุธรรมภิกษุห่มผ้าลดไหล่ข้างหนึ่งแล้วนั่งยองยองประคองอัญชลีขึ้นแสดงอาบัติอย่าให้ ละสถานที่พอแลเห็น ที่พอได้ยินแห่งจิตตคฤหบดี ครั้งนั้นพระสุธรรมก็ไปที่มัชฌิกาสันตนครกับภิกษุผู้เป็นอนุทูตแล้วขอขมาจิตตคฤหบดีขอขมาโทษต่อจิตตคฤหบดี พระสุธรรมนั้นได้ประพฤติตัวดีมีความยำเกรงมีการประพฤติเพื่อให้พ้นโทษแล้วได้เข้าไปหาภิกษุทั้งหลาย บอกภิกษุทั้งหลายว่าข้าพเจ้าถูกสงฆ์ทำปฏิสาราณียกรรมแล้วก็ประพฤติตัวดีมีความยำเกรง ประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าควรปฏิบัติอย่างไร ภิกษุเหล่านั้นจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้น สงฆ์จงระงับปฏิสาราณียกรรมแก่พระสุธรรมภิกษุเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสงฆ์ไม่ควรระงับปฏิสาราณียกรรมของภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้าคือภิกษุผู้ให้อุปสมบทหนึ่ง ผู้ให้นิสัยหนึ่งผู้ให้สามเณรปฏิบัติตนหนึ่งผู้ยินดีสอนนางภิกษุณีหนึ่งรับหน้าที่แล้วสอนนางภิกษุณีหนึ่งยังมีอีกห้าองค์คือ ถูกสงฆ์ทำปฏิสาราณียกรรมด้วยอาบัติใดต้องอาบัตินั้นอีกหนึ่งต้องอาบัติอื่นที่คล้ายกันกับอาบัตินั้นหนึ่งต้องอาบัติอื่นที่เลวกว่าอาบัตินั้นหนึ่งติเตียนกรรมหนึ่งติเตียนภิกษุทั้งหลายผู้มีกรรมผู้ทำกรรมหนึ่ง ยังมีอีก8องค์คือภิกษุนั้นห้ามอุโบสถของภิกษุปกติหนึ่งห้ามปวารณาของภิกษุปกติหนึ่งทำภิกษุผู้โจทย์ให้เป็นผู้ที่ตนควรว่ากล่าวหนึ่ง ตั้งการว่ากล่าวผู้อื่นหนึ่งทำโอกาสโจทย์ผู้อื่นหนึ่ง โจทย์ผู้อื่นหนึ่งให้ผู้อื่นระลึกถึงความผิดหนึ่งให้ภิกษุทั้งหลายทะเลาะกันหนึ่งจบหมวด18ที่ไม่ควรระงับในปฏิสาราณียกรรมเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสงฆ์ควรระงับปฏิสาราณียกรรมของภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์5คือไม่ให้อุปสมบทหนึ่งไม่ให้นิสัยหนึ่งไม่ให้สามเณรปฏิบัติไม่ยินดีต่อการรับหน้าที่สอนนางภิกษุณีหนึ่งถึงรับแล้วก็ไม่สอนนางภิกษุณีหนึ่ง ยังมีองค์5อื่นอีกคือถูกสงฆ์ทำปฏิสาราณียกรรมด้วยอาบัติใดไม่ต้องอาบัตินั้นอีกหนึ่งไม่ต้องอาบัติอื่นที่คล้ายกับอาบัตินั้นหนึ่งไม่ต้องอาบัติอื่นที่เลวกว่าอาบัตินั้นหนึ่งไม่ติเตียนกรรมหนึ่งไม่ติเตียนภิกษุทั้งหลายผู้ทำกรรมหนึ่ง ยังมีอีก8องค์คือไม่ห้ามอุโบสถของภิกษุปกติหนึ่งไม่ห้ามปวารณาของภิกษุปกติหนึ่งไม่ทำภิกษุผู้โจทย์ให้เป็นผู้ที่ตนควรว่ากล่าวหนึ่งไม่ตั้งการว่ากล่าวผู้อื่นหนึ่งไม่ขอโอกาสโจทย์หนึ่งไม่โจทย์หนึ่งไม่ให้ระลึกหนึ่งไม่ยุให้ภิกษุทั้งหลายทะเลาะกันหนึ่งจบหมวด18ที่ควรระงับในปฏิสาราณียกรรมเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสงฆ์ต้องระงับอย่างนี้คือให้พระสุธรรมภิกษุนั้น เข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าลดไหลลงข้างหนึ่งกราบภิกษุทั้งหลายผู้แก่กว่าแล้วนั่งยองๆประคองอัญชลีขึ้นกล่าวว่าข้าพเจ้าถูกสงฆ์ทำปฏิสาราณียกรรมแล้วก็ประพฤติตัวดีมีความยำเกรงประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าจะมาขอให้สงฆ์ระงับปฏิสาราณียกรรม ให้ว่าดังนี้ถึง3 ครั้งแล้วให้ภิกษุทั้งหลายผู้สามารถประกาศให้สงฆ์ทราบด้วย อาคำว่าขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าพระสุธรรมภิกษุนี้ถูกสงฆ์ทำปฏิสาราณียกรรมแล้วประพฤติตัวดีมีความยำเกรงประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษแล้วมาขอให้สงฆ์ระงับปฏิสาราณียกรรม ถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วสงฆ์ควรระงับปฏิสาราณียกรรมให้สุธรรมภิกษุ อันนี้เป็นญัตติขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า พระสุธรรมภิกษุนี้ถูกสงฆ์ทำปฏิสาราณียกรรมแล้วประพฤติตัวดีมีความยำเกรงประพฤติตัวให้พ้นโทษแล้วมาขอให้สงฆ์ระงับปฏิสาราณียกรรม สงฆ์กำลังระงับปฏิสาราณียกรรมให้แก่พระสุธรรมการระงับปฏิสาราณียกรรมให้แก่พระสุธรรมภิกษุสมควรแก่ท่านผู้ใดขอให้ท่านผู้นั้นนิ่งอยู่ไม่สมควรแก่ท่านผู้ใดขอให้ท่านผู้นั้นพูดขึ้นให้ว่าดังนี้ถึง3 ครั้งแล้วว่าเป็นอันสงฆ์ได้ระงับปฏิสาราณียกรรมของพระสุธรรมภิกษุแล้วสงฆ์เห็นชอบและด้วยแล้วเพราะสงฆ์นิ่งอยู่ข้าพเจ้าขอจำเรื่องนี้ไว้ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้จบการระงับปฏิสาราณียกรรมที่4เพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถาในเรื่องเนื้อความทั้งหลายที่ได้แสดงมาแล้วนี้มีคำอธิบายตามอรรถกถาว่า คำว่าเพื่อไม่ให้คฤหัสถ์ทั้งหลายได้ลาภนั้นหมายความว่าพวกคฤหัสถ์จะไม่ได้ลาภด้วยการอย่างใดด้วยอาการอย่างใดก็จะเกียรติตายด้วยอาการอย่างนั้น คำว่าเพื่อไม่ให้คฤหัสถ์อยู่ได้นั้นคือเพื่อไม่ให้คฤหัสถ์อยู่ในที่บ้าน เรือนนั้นคำว่าไม่ทำการรับปากอันชอบธรรมให้เป็นจริงแก่คฤหัสถ์นั้น อธิบายว่าจะเป็นจริงด้วยอาการใดก็ไม่ทำเอาตามอาการนั้นเช่นรับปากว่าจะไปจำพรรษาที่วัดของเขาแล้วก็ไม่ไปหรือไม่ทำสิ่งอื่นเช่นนั้นดังนี้ ตอนฎีกาส่วนในฎีกาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบอยู่แล้วว่า พระสุธรรมภิกษุนั้นเป็นผู้มีใจแข็งกระด้างด้วยมานะจึงไม่ทรงบอกอุบายขอขมาโทษให้เสียแต่ครั้งแรก ให้เดินทางไปสิ้น30 โยชน์แล้วจึงกลับมา ภายหลังจึงให้มีอนุทูตตามไปทั้งพระองค์ได้ทรงสอนว่าธรรมดาสมณะไม่ควรมีมานะไม่ควรมีความริษยาว่า นี่วิหารของเรานี่อยู่ที่อยู่ของเรา นี่อุบาสกของเรานี่อุบาสิกาของเราเพราะเมื่อมีมานะอย่างนี้กิเลสทั้งหลายก็เจริญขึ้นแล้วทรงตรัสพระคาถาที่มีในพระธรรมบทว่า อาสันตัมภาวมิจฉยะเป็นต้นซึ่งมีเนื้อความว่าภิกษุผู้โง่เขลาย่อมต้องการความดีที่ไม่มีอยู่ต้องการความเป็นหัวหน้าภิกษุทั้งหลายต้องการความเป็นใหญ่ในอาวาสทั้งหลายต้องการบูชาในตระกูลอื่นความดำริความประสงค์ความถือตัวย่อมเกิดแก่ภิกษุผู้โง่เขลาว่าขอให้คฤหัสถ์บรรพชิตทั้งสองจำพวกจงเข้าใจว่าสิ่งทั้งปวงเป็นของเราทำทั้งนั้นจงอยู่ในอำนาจของเราในกิจน้อยกิจใหญ่ทั้งสิ้นดังนี้พระสุธรรมเถระเจ้าได้ฟังพระโอวาทนี้แล้วก็ถวายบังคมลาได้ไปกับภิกษุผู้เป็นอนุทูตนั้น แล้วได้แสดงอาบัติต่อหน้าอุบาสกได้ขอขมาโทษอุบาสกตามพระพุทธฎีกา พระสุธรรมเถระเจ้านั้นก็ได้รับขมาโทษจากอุบาสกแล้วต่อมาไม่ช้าก็ปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของพระศาสดาแล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทา ดังนี้สิ้นเนื้อความ เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้